ยามมื้อเช้าเจ้ากระต่าย เอ้า ไก่แม่คือเข้าไปจั่งซั้นหั้นบาด เออ ไก่ตัวนี้ อั่น ชอบเตะกระต่ายตาย เพราะหวงลูก แต่ว่าไม่บินเข้าไปได้น่ะ ลองดู น่ะ พาลูกเข้าไปได้จั่งใดนี่แหม อืม น่ะ เห็นบ่ หนูเพิ่นเฮ็ดรูเข้าไป นั่น รู เห็นบ่รูเพิ่น ม้วนเข้าไป นั่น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  เฮ็ดรูไว้ เฮ็ดนี่ เฮ็ดรูไว้เบิดซุหม้องเลยจ้ะ พวกกระต่ายน่ะ อืม ยามมื้อเช้ามา เราบ่ทันให้อาหารก็สิมาส่องอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นั่นนั่นเห็นบ่ <laughs> โอ๊ย อันนี้อยู่ในรูเห็นบ่ อยู่ในรู อั่น รูรูรู เห็นบ่ อันรู รูเพิ่นเดะน่ะ นั่นเห็นบ่อยู่ในรูนั่นนั่นเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปอีกแล้ว คันลาฝนตกก็สิบ่พังทับรูติ พากันขึ้นรูจั่งใดนั่นนั่นออกจากรูแล้วเห็นบ่ ดื้อแบบนี้ล่ะจ้ะเนี่ย กวดเบิดมื้อเบิดวัน หั้น นั่นเห็นบ่ นั่นรูเป็นโพรง ทางในก็มีแต่โพรงเดะจ้ะ ย่างเข้าไปนี่ล่มบ่ว่าเดะ จักมันสิ อั่น ออกไปออกลูกในหั้นก็บ่จัก เทิงหนูเทิง อั่น กระต่ายจ้ะ อืม ไก่ก็หมุนออกหมุนเข้าบาด เอ้า ตีกันบาดนี้ อืม ยามมื้อเช้า เมื่อคืนฝนตก ฝนตกแรง แรงปานใดก็บ่ทันได้ บ่ทันได้ท่วมจ้ะ <laughs> พอดี ชุ่มพอดี เพราะว่ามัน มันแห้งคัก อาหายมันแห้ง เมื่อวานเมื่อก่อนอากาศร้อนจัด อั่น หม้องหลบกระต่ายเห็นบ่ บ่อึดแต่หม้องหลบ อันทางใต้นี่เห็นบ่หนูเดะน่ะ เห็นบ่หนู เลี้ยงง่ายจ้ะ ออกลูก คราวเดียวออก คราวเดียวออก พอเบิ่งไว้ เลี้ยงไว้เบิ่งเล่น โอ๊ย เบิ่งเล่น ไก่น้อย โอ้ เขาเตะ ไก่น้อย ยังบ่น้อ คือยังสามตัวเท่านั้น มันหกตัว ยังสามตัว อือ อยากกินอาหาร อะไรครับ โอ๊ย กระต่าย อืม อยากกินอาหาร เดี๋ยวยายจะมาให้กินดอกจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ ไก่น้อยก็หมุนเข้าไป ตัวหนึ่งอยู่ในรูเห็นบ่ ลูกกำลังหมุนมานั่นนั่นนั่น โอ๊ย เต็มรูเลยบาด มันสิถล่มอยู่นี่ล่ะ